สวัสดีครับผมนะ มาเข้าแปลงผักกันบ้างมื้อนี้แปลงผักน้อยๆของผมนี่ โอ้ยเนาะ กำลังเริ่มแตกใบหยักแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นานผักซีสิมุนมื้อแลงนี่แหละเพิ่นว่า แตกใบหยักได้เด้พี่น้องเอ้ย นั่นครับได้ผลครับ เกินคาดครับชุดนี้สวยงามกว่าชุดที่แล้วครับ งามกว่าชุดที่แล้วครับเพราะว่าชุดที่แล้วนี่แมวมันมาเล่นนะครับ แมวมันมาเล่น ชุดนี้เราว่าจะเต็มทั่วกระถางเลยนะครับนะเบิ่งไกลๆครับนะครับ แตกต่างกันหลายครับ งามครับงามงามงาม โอ้ครับ สวยงามหลังงานนี้ครับพี่น้องเอ้ย นี่ ได้ผลเกินคาดครับผมชุดนี้นะ งามกว่าชุดที่แล้วครับสวยงามเลยเนี่ย สวยงามกว่าชุดที่แล้วครับ กระเทียมผมก็โอ้ เวลาใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เอาปุ๋ยเล่งหัวมาให้แล้วนะครับ ปุ๋ยเล่งหัวมาให้แล้ว อยู่กับธรรมชาติพี่น้องเลย ข้างหน้านี่ก็เป็นต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาวซึ่งตอนนี้ก็ กำลังติดดอกนะครับบางส่วนนะครับ เป็นเบิดปีด้วยครับต้นนี้นี่ นะครับเป็นเบิดปี เบิดปีประสาทนะครับ แต่ว่าหน่วยบางๆครับหน่วยบางๆหน่วยบางๆหน่วยบนหนานะครับเพราะว่าเริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ เริ่มเข้าหน้าแล้งก็เป็นธรรมดา โอ้มะพร้าวน้ำหอมผมก็โอ้ยผลดกคัก เป็นตะนายครับผม โอ้ มองไปพุ่นกันพุ่นนะบักมีอ้วนโตนอยู่สองหน่วยครับผม บักมีครับบักมีต้นบักมีครับ ต้นบักมี โอ้ยบรรยากาศตอนเช้าครับ เริ่มเห็นแสงอาทิตย์มาแล้วนะครับพุ่นนะทางบน โอ้ยวันนี้ก็เย็นนะครับเย็นพอสมควรนะครับอากาศเย็นพอสมควรนะครับอยู่นี่ ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับ มองไป ข้างหน้าก็เริ่มมีแสงแดดเริ่มมีหยังขึ้นมาก็อบอุ่นขึ้นแน่ครับ ตอนเช้านี้โอ้เย็นครับพี่น้อง จนโอกาสที่จะออกมานะครับ อากาศมันเย็นหลายก็โอ้ กลางเว้นก็ฮ้อนนะครับ กลางเว้นก็ฮ้อน กลางเว้นก็ฮ้อนครับผม ตกบ่ายมาตก ตอนเที่ยงตอนบ่ายมากอะ นั่น โอ้ นี่ เป็นไงเนาะทางบ้านครับ อากาศเย็นเนาะครับ ดูแลสุขภาพนิดเด้อครับเด้อ นี่สะออนแต่ผักชีผมนี่แหละนี่ โอ้ย งาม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 ครับ เดี๋ยวติดถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ